สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมกับเหรียญจำปี หลวงพ่อโสธรด้านหลังก็จะเป็นอะไรครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นมหารวยนะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2565 นะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 199 ลังนะครับ 1 ลังการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ1เหรียญ เงินลงยา 5 เหรียญครับ รุ่นนี้ก็กล่องรายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องสีออกทองๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างของเงินหน้ากากทองคำก่อนพอดีผมไม่มีเหรียญจริงอ่ะดูรูปกันไปแล้วกันนี่ครับเงินหน้ากากทองคำนะครับ นี่เงินหน้ากากทองคำอันนี้เป็นเงินหน้ากากทองคำ ลงยาพื้นเขียวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญครับ อีกหนึ่งเหรียญก็นี่แล้วก็จะด้านหลังก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณเนื้อเงินก็ตอกงองูเลยครับตอกงองูชัดเจนนะนี่คือเงินหน้าโอ้โหหมายเลข168อีกต่างหากใครครอบครองขอให้เฮงๆรวยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญจริงของเราที่มีครับเหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญรายการที่54ครับกระไหลเงินพ่นทรายนะครับกระไหลเงินพ่นทรายลงยาจีวรพื้นน้ำเงินนี่ ด้านหน้าความคมชัดก็ถือว่าโอเคนะครับด้านหลังก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณต่อโค้ดวหดวัดห้วยด้วนโค้ดภาษาจีนและโค้ดเลขไทยนะครับ ส่วนเหรียญต่อไปครับก็จะเป็นเนื้อโอ้โห 3K พื้นหน้าครับองค์ 2K ครับ 3K พื้นหน้าองค์ 2K ก็สวยไปอีกแบบครับ องค์สุดท้ายที่มีตัวอย่างก็จะเป็นเนื้อแบ็คโรเดียมองค์นาคโอ้โหองค์นาคหน้าหลังเลยนะครับแบ็คโรเดียมช่วงหลังก็มีหลายท่านชอบอย่างนี้นะครับ ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่ เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับ โอ้โหมีพระแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆแน่นอนนะครับ ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ Line ID ซุปเอ็ม6769นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ